อืมนะ ใส่ใส่ใส่เดี๋ยว
สี่โมงอ่ะ
สีไฟ
ให้ออกมาฝั่งนี้ก็ได้ไม่ถึง
สี่โมงเจอกัน
จ้ะ
โอเค
โอ้มันจะ
เออเออให้ให้จะได้เบิ่งเบิ่ง
ได้อยู่ดอกเนาะ
ได้
เพราะว่ามันยังบ่ทันได้ขายเสือก็ไล่ขายให้อยู่
ได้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 
<laughs>
ไว้หันละ
อืม
มันคือจุ่มเย็นสักหน่อยมันก็อันนั้นแล้ว
อืมนี่ค่ะ โอ้ยสดชื่นแจ่มใสนะดอกกุหลาบดอกไม้ มันเป็นดาวเรืองเนาะ
นี่มาตั้งขันห้า
โอ้สวยงามมากเลย อืมค่ะ
โอ้ยแซ่บหลาย
แซ่บหลายเผ็ดหลาย อ
อือหือ
เอาปลาดุกืมาจะได้มาปน
ม เอาปลามาจากบ้านแม่ดาแล้วก็กินกับถั่วเสือเอามาแซ่บแซ่บ
แซ่บ
มาป่นปลาดุก โจ้ ป่นปลาดุก
ขอบคุณนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถินกกอกนะคะ
เจ้ามันกิน
นี่ค่ะยายโจ้ก็มาจากเตางอยแล้วนะคะ
ตักเอาคุยเอามันไม่หมด
มี ดอกไม้สวยสวยนะคะ จะไหว้พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะเป็นวันพระเนาะ
มาพี่โจ๊กกินข้าวมา ผัดไทยก็มีเนี่ย
ไหว้พรุ่งนี้ค่ะเอ้ย
วันพระก็จะ
ผัดไทยก็มี
มันก็ต้อง
มาโจ้
พี่โจ้
ไหว้ค่ะ
ไปหาให้เขา
นั่งตรงไหน
นี่นั่งนี่
พรุ่งนี้ก็มี
นั่งนั่งฝั่งเสือ
ได้ยินบอกว่า
นี่นั่งนี่
อ้อมจะมาเลี้ยงอะไรนะเสือ
พรุ่งนี้คุณอ้อมเลี้ยงข้าว
อืม
เหรอ
เพราะว่าเป็นวันพระเนาะ
จริงเหรอ
อืมแล้วก็มีของหวานด้วย
ว้ายทำไมไม่ไปทำไมไม่ให้แม่เอาลูกชิ้นมาเลี้ยงเขาเนาะ
อืม บอกให้บอกให้ไอไอก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อืมสงสัยเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้ว ข้าวพอกินอยู่บ่
ผัดไทยเนี่ยกินผัดไทย
อืมอืม
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเป็ดซื้อธูปซื้ออะไรด้วย
อ้าวโจ้จะกินข้าวกับเขาบ่โจ้อ้าวเดี๋ยวข้าวข้าวไอแม่โจ้ก็มี
กินผัดไทยด้วยเนี่ย
ที่ได้ที่เขาคอยนะ
เจ้าแล้ว
ดูบอกมาไว้จังเอ้า
<laughs> นี่นะคะ พากันกินข้าว <laughs> อืมค่ะกินเลยกินเลย
โอ้ มีข้าวสองกระติบ
เดี๋ยวถ้าเรามาอยู่จริงๆนะเราจะเอาข้าวมานึ่งเลยเนาะแม่ดาไม่ต้องกลับไปนอนบ้าน
กระติบนี้น่ารักมากเลยทุกคน
อืมทำได้นะอำเภอวะ
<laughs>
มวยหม้อก็มีอยู่เลย
ข้าวเราก็มีเยอะ
กระติก
อืม
กระกระติบหรือกระติกนะ
กระติบ
กระติบ
ติ๊บ
กระติบข้าว
ติ๊บเขา
เรียกผิด <laughs>
<laughs>
ติ๊บเขา
กระติบเขา
เออค่ะ
น่ารักมากเลยนะฮะ
แต่คนไทยเขาเรียกกล่องข้าวใช่ไหมเสือ
น่ารักนะคะ อืม
อ่าคนไทยเรียกกล่องข้าว
อืม
กล่องข้าวน้อย
กล่องข้าวกระติบข้าว
โอ้ อย่าไปว่าเด้ออันอย่างนั้นอย่างนี้
โอ้มันน้อยก็จริงนะแต่ว่า
แต่ว่ามันอิ่มนะกินไม่หมดอืม
โอ้กินได้ห้าคนอิ่มนะเนี่ย
อืม ค่ะเห็นไหมคะ
มันน้อยเฉพาะลักษณะรูปร่างนะแต่ว่ามันมีความลึกความจุ
แม่ถินกินอิ่มแล้วนะคะ มีปลาแห้งนะคะเพราะว่า
เขาเรียกว่า
ตายังไม่หายเก็บก็เลยกิน
กล่องข้าวน้อยของแม่นะคะอันนี้นะคะ
กินอะไรอีกแล้ว
<laughs>
เนาะ
ค่ะ
กล่องข้าวน้อยของแม่ถึงแม้ว่าจะเล็กแต่ก็
กินปลาแห้งค่ะ ไม่อยากจะกินพริกกินอะไรให้มันหายไวๆก่อน
ลองกินดูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจเนาะ
กินอีหยังแล้วกินอีหยังอีกแล้ว
เดี๋ยวก็จะไปกิน กินปลาแห้งข่อยกินปลาแห้งปั้นหนึ่งข่อยก็อิ่มแล้ว
ใครอยู่ ใครอยู่จะให้กินปลาแห้ง
ข่อยบ่กินได้
ไม่ต้องกลัวว่า กล่องข้าวน้อยจะสิบ่อิ่ม
<laughs> ค่ะเห็นไหมคะ
มาเด้อบัดนี้ผู้ใดสิไหวสิหยังก็มาเด้อ
มีหลายแล้วเนาะ
วันพระใหญ่เด้อ
อืมค่ะ
วันพรุ่งนี้วันมาฆบูชานะครับ
อื่นน่ะ
จ้า
ทุกคนวันพระใหญ่เนาะ
นี่นะคะ
แห่เทียนบอกเลยเฮาบ่แห่แถวนี้บอก
จักแล้วไผสิพาแห่
คือท่านใดที่ต้องการจะไหว้
อันนี้อีหยังใช่ไหมด่าอี
ปู่
แห่เทียน
หยังอันนี้
วันพระหน้าธาตุแล้วเนาะ
อืมเสียบองย่าหนิง
เอาเลยเฮ้ย
เสียบอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ท่านใดอยากไหว้ปู่ปาริจิตก็ทักไลน์มาหาพี่เสือได้นะครับผม
ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะนี่ค่ะ
เสือไหว้ให้ก็ได้
เราก็ YouTube ของเราก็กำลังกินข้าวนะคะแต่
ให้พี่เสือไหว้ให้นะครับ
ไม้พวงมาลัยมีค่
แม่ถิน แม่ถินกิน
ดอก
ะ
อิ่มแล้วนะคะยาก็กินแล้วค่ะ
ไม้พวงมาลัยมีกล้วยก็มี กล้วยแม่ดาวีละยี่สิบเอง
แมน
จ้า
ได้อุดหนุนชาวบ้านให้มีรายได้นะทุกคน
แมน พอได้พอได้มาอยู่น้ำกันเนาะเสือเนาะ
อืม
อืมพ่อได้บ่ได้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนค่ะ
เขาก็มาเฝ้าอยู่นี่ก็ให้เฮามีได้
<laughs>
ของผู้ใดอันนี้นะ เสือทำเองใช่ไหม
ไหน นี่เหรอ
อันนั้นแหละเป็ดเอามาให้เสือน่ะ
ได้
เอฟ ซี เลี้ยง
เลี้ยงวันไหน
<laughs>
เลี้ยงวันนี้แหละ
ใครล่ะ
เลี้ยงที่โรงเรียนเอ้ยเลี้ยงที่ไออนามัย
โอ้
เออแบ่งไม้อ่ะสวัสดี
ค่
ใคร
ครับ
ะ
ใครเลี้ยง
ผม
ขอบคุณนะคะ
มิสเตอร์บากัสกา
ขอบคุณนะคะ
ป้าสุเกียว
เมส นี่มี เอฟซีต่างประเทศมา
มาเด้อมาเด้อมาเด้
มาดูเยอะมากเลยวันนี้ช่องเสือ
อ ฝากกระโดดมาช่องแม่บุญถินกกอกด้วยเด้อเสือ
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเอาพริกใส่อีกไหม
ขอบคุณคุณเตยนะมิสเตอร์บา
ข้าง
อืม
กัสกาเมสนะ Good afternoon ครับผม
มันไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
นี่นะคะ
คุณไลสวัสดีครับ คุณโมเน่
ก็ฝากช่องไว้กับเสือพาไปนะคะวันนี้
คุณมันนี่รวยอ้าวสวัสดีครับคุณมันนี่รวย
แม่ถินเจ็บตาอยู่ก็เลยให้เสือนะคะไลฟ์ให้นะคะวันนี้ขอบคุณเช่นกันจ้า
ขอบคุณครับผมคุณ เอ ซีเอส นะคุณชูเล่
ฝากไปกดไลค์กดติดตามแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ
ยู เอสเอ นะคุณนงรัก คุณแม่อัมพรคุณเด้อกินข้าวครับผมคุณสมคิดนะขอบคุณครับ
กินข้าวแล้ว
เสือ
คุณจินตนานะสวัสดีครับผม
เสียง
จินตนาคนเจียงไฮ้สวัสดีน้องเสือสวัสดีครับผม
เสือ
ครับ
อันนี้ พี่รู้ว่าเพลงเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์ยังไงมันก็ต้องแบ่งรายได้ถูกไหม
อืม อืม
แต่ครั้นี้พี่ทำไปแล้วโหลดไปแล้วแต่มันขึ้นแบบนี้มันให้คนฟังไม่ได้เลยนี่ ไปไหนเออเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยอ่ะ พี่รู้แล้วว่าเขาร้องเรียนไป
อืม
ผมจะพี่นั่นปุ๊บ พี่จะต้องเปิด เปิดความที่เป็นโอเคว่าเปิดสร้างรายได้มันเปิดไม่ได้
อ๋ออันนี้คือเขาไม่ให้ไงเขาไม่อนุญาตเลย
ฮะแบบนี้ก็ไม่อนุญาตเลยเหรอ
เออ
อ้าวก็ตอนแรกเขาพูดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวนะ เขาบอกว่า นี่ไง หายไปไหนเนาะ
ถ้าอย่างนี้เขาไม่อนุญาตเลย
เดี๋ยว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 
เขาไม่ให้เพราะว่าแกร้องเพลงเป็นแล้ว
พี่รับร้องเพลงบ่อยไง
อืม
ไม่ใช่อันนี้เอาเพลงอื่นมา
<laughs> เพลงอื่นเอาเพลงอื่นไม่ใช่เพลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องแบบคือโจ้นะต้องทาแป้งหน้าขาวๆเหมือนผี
อืม
ตอนคายเอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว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  มันไปไหนเนาะเมื่อกี้เนี่ยเออนี่นี่นี่อ่านดิ อันนี้แหละลองอ่านรายละเอียดสิ แต่เขาบอกว่ามันได้อ่ะ ลองดูสิ
ค่ะคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะ
หนูหน้าไปใจเหอะมือ
นั่น
มากินข้าวกันเด้อ
เด็กเด็ก อืม
อันนี้เป็นของแกมมี่เจ้าของเรียก
แม่ถินนะกินอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กินยาแล้วก็จะนอนพักเนาะ
คนทำเขาอาจมี
สักประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะขอบคุณเช่นกันจ้าที่เข้ามาคอยเติมไลค์เนาะ
อืม ทุกทีมันเคยมันเคยนั่นได้นะ
มันเคยอนุญาตไงแล้วก็แบ่งอะไรได้
เออแต่แต่ทำไมแล้วพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะแต่อันนี้
อืม
พี่ก็โอเคแต่ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
นี่มันไม่ให้
แล้วเขาก็บอกว่ามันไม่เป็นไรไงเพียงแต่ว่าแบ่งรายได้ใช่ไหมล่ะเราก็ยอมแล้วแหละแต่ว่า
อืม อืม
พี่จะเปิดยังไงได้
นี่นะคะพี่ลาวัลย์เนาะ
เราเปิดไว้
เนี่ยมันไม่
มันดีมากเลย
ไม่
อนุญาตเลยอ่ะ
บอกเฮ้ย
ไม่เปิดเปิดไว้เวลานั้นพี่จะได้รู้ถ้าเขาร้องเรียนนะ
มาอะไร
ถามสู
เผื่อเราจะได้รู้ว่าเขาร้องเรียนมา
มาแล้วฮะไม่ได้มาวะลุงตู่
เนี่ยนี่มันเปิดไม่ได้มันคืออะไร
เห็นยางดอมๆไป
มันมันไม่อนุญาตอะแหละ
เออ
ยังไม่เห็นกันบอก
อืม
เอ๊ะแล้วทำไมมันบอกว่าไม่มีผลเลยตรงนั้นนะเนาะมันเหมือนแบบโอเคให้เรานั่นได้
เออ
แต่ทำไมพี่เปิดตรงนี้ไม่ได้
ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทางนะครับที่กดไลค์กันเลยนะครับ
อันนี้คือไม่เข้าเราเลย
นะครับขอบคุณที่รีวิวนะครับผม
เข้าเขาอย่างเดียว
อืมแต่จริงๆเข้าเขาอย่างเดียวก็มันก็
เยี่ยมกดไลค์กดกระดิ่งครับ
ก็มันเปิดไม่ได้เลย
เขาได้คนเดียวบอก
มานะครับกดไลค์กันเลยนะครับ
อืม
เราไม่ได้
กดไลค์กันเลยนะครับ
เราไม่ได้เลยไง
เจ้า
ลบทิ้งไปเลยเพราะว่ามันเปิดให้ดูไม่ได้เลยมันมันไม่ได้เลยอะ
เจ้า เจ้า
อืม
ลบทิ้งไปเสียดาย
แม่นดี้มาแล้วเด้อ
อุตส่าห์ไปนั่งเอาเพลงมา
ค่ะคลิปนี้ก็ค่ะ
ตาย
จบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
อยู่ในบ้านมันโหลดอะไรไม่ได้เลยนะ
กำลังกินข้าวเนาะ
น้องเขามาส่งบ่
โหลดครึ่งวันค่อนวัน
ค่ะ
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง
ก็กินข้าวบ่ายเนาะ